ถ้าเฮาอยากรู้ว่าป่านี่มีนกกระทาหรือบ่ เฮาก็ต้องอ่อย อ่อยแบบใด เฮาปักแค่สองจุดก็พอ เฮาเลือกเอาจุดที่ว่ามันเป็นทางที่สุดพี่น้อง เพราะว่าฤดูนี้นก เฮ้ย นกป่าตอบแล้วเนาะ นกป่าคันตอบแนวนี้ 90% แม่นบ่พลาดพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอาทิตย์อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามาเบิ่งวิธีการดักนกกระทาเนาะ ว่าเฮาสิฮู้จั่งใดว่าป่านี่มีนกกระทา ป่านี้มีนกกระทา หรือว่าบ่มีนกกระทา ก่อนเฮาสิปักซิงเนาะ เฮาต้องควรฮู้ก่อนเนาะ ถ้าเฮาบ่ฮู้ว่ามีนกกระทาหรือบ่ เฮาปักไปมันก็เสี่ยงโพดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดเฮาปักแล้วมันบ่มี เฮาปักซิงแล้วมันบ่มีนกกระทา ป่าฮ้องนี่ก็เมื่อยซื่อๆ หลุบเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิมาจำลองเหตุการณ์ให้เบิ่งเนาะ บ่แม่น ป่านี่บ่แม่นว่ามีนกกระทาเด้อพี่น้อง ป่าฮ้างนาพี่น้อง นี่เถียงอยู่พุ้นเนาะ บ่มีดอกแถวนี้ฮะ <laughs> บ่แม่นอยู่ป่าเลิกเนาะพี่น้อง แค่จำลองเหตุการณ์ซื่อๆ อันนี้ แค่มาเล่าวิธีและประสบการณ์ของบ่าวอาทิตย์ให้ฟังซื่อๆ ว่า เฮาต้องเฮ็ดแนวนั้นแนวนั้นนะ ขั้นแรกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาอยากฮู้ว่าป่านี่มีนกกระทาหรือบ่เนาะ เฮาก็ต้องอ่อย ทำการอ่อยเนาะ ทำการอ่อย อ่อยแบบใด มา บัดนี้มาถึงขั้นตอนการอ่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่อยแบบใด เอาเสียงใดอ่อย มาลุ้นกัน นี่ สูตรของบ่าวอาทิตย์อ่อยนี่ อ่อยไว้อยู่หม่องพี้ ต้นไม้นี่ นี่ คอยหลายกับบ่คอยเนาะ เปิดแฮงหลายกับบ่แฮงเกินไปเนาะ ออกห่างๆ หน่อยจักหน่อยก็ดี ฟังเบิ่งเนาะ หาก็เริ่มเนาะ ออกห่างกว่านี้แฮงดี ถ้าว่ามีพุ่มไม้ ไปลี้อยู่พุ่มไม้กันจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ใกล้แล้วเฮาสิบ่ได้ยินเสียงนกป่า เฮาได้ยินแต่เสียงลำโพงเฮาเนาะ เอาเสียงเร็วหลายก็นกย้านเนาะพี่น้อง โอ้ กานี่ก็ โอ้ โอ้ จักแม่นอีหยัง บาดนี้สมมุติว่า นกป่าตอบเนาะพี่น้อง สมมุติว่านกป่าตอบเนาะบัดนี้เนาะ เฮาก็ย่างไปหมดเนาะ ถ้าฟังเสียงนกป่าเนาะบัดนี้เนาะ พอก่อนพอก่อน ฮะ นกป่าตอบแล้วพี่น้อง นกป่าตอบแล้วนกป่าตอบแล้ว เฮ้ย นกป่าตอบแล้วเนาะ สมมติว่านกป่าตอบแล้วบัดนี้เนาะ ฟังยินบ่ โอ้กาพี่น้อง เขาก็ต้องได้จอบไปนะพี่น้อง จอบไปจอบไป จอบไปจังหน่อยเนาะ เอาไประยะห่างประมาณ3-40 เมตรเนาะ 3-40 เมตรเนาะ อย่าให้นกป่าหูโตนะพี่น้องจอบจอบกลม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 ไป ไป นี่ หาทางปักสิ่งเด้อบัดนี้ ปักอยู่หมองไปตามหนทางเนาะพี่น้องแล้วดูนี่ปักง่ายที่สุดสิ่งพี่น้อง นกป่าหองเนาะ ปักใส่นี้ใส่นี้ แล้วก็ ใส่จุดนั้นจุดนั้นเอาประมาณสัก 4-5 จุดก็พอนะพี่น้องถ้าว่ามันเป็นป่าอีหลีมองในแถวนี้เฮาปักแค่2จุดก็พอเฮาเลือกเอาจุดที่ว่ามันเป็นทางที่สุดพี่น้อง เพราะว่าฤดูนี้นกป่ามันจะแล่นเข้าไปตามทางแน่นอนเพราะว่า มันเป็นแบบว่า มันหวงที่ว่าซั่นซะอยู่แถวนี้ถ้าว่าเฮา อ้อยเนี่ยนี่มันจะหวงที่มันจะแล่นเข้าไปตามทางเลยนี่คือแนวนี้ มันจะบ่แล่นบูป่าได้ส่วนใหญ่นกกระทานะ นี่ มันจะแล่นไปตามทาง เขาเพียดไว้ก็ได้เนาะ เพียดซะ นี่ นกป่าอยู่นี่ ในแบบนี้เฮาก็บ่จำเป็นต้องได้มาใส่เนาะเฮาใส่อยู่พุ่นเลย นี่ ถ้าเฮาสิหักผลไม้แห้งก็บ่ได้เนาะ อย่ามันอันนั้นเฮาต้องลองเพียดเบิ่งเพียดมองหนทางมันเนาะพี่น้องเนาะ แน่นอนนกป่ามันบ่ขึ้นแน่นอนคอนเนี่ยนี่ รับประกันพี่น้อง มันต้องไปตามทางพุ่น และ ลำโพงเฮาก็ต้องไว้นี่ไว้จุดทางภายนี้ เพราะว่าเฮาวางสิ่งไว้ทางภายนี้เด้ เฮาบ่จำเป็นต้องวางห่างก็ได้แต่ว่านกป่าคันตอบเนี่ยนี่ 90% แม่นบ่พลาดพี่น้อง บ่ แนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ตามนี้แหละเนาะ ง่ายๆวางสิ่ง วิธีวางสิ่งวิธีหานกกระทาของบ่าวอาทิตย์เองเนาะ ท่านใดมีประสบการณ์หลายกว่านี้ก็แสดงความคิดเห็นได้เนาะพี่น้อง บ่าวอาทิตย์สิเอาไปปรับปรุงแก้ไขเนาะให้ดีกว่านี้ถ้าว่ายังบ่คักเนาะ แต่ว่านี่บ่าวอาทิตย์เชื่อว่าเกือบแล้วแหละ ถ้าบ่เกือบก็ห่วยหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวอาทิตย์ใส่มาแต่ละเทื่อห่วยใส่มา10โตสิพลาดอยู่ดอกตัวหนึ่งเนาะ นี่ลำโพงเขาก็ปาไว้ในภูมินี้เขาก็ว่างแถวนี้ เพราะว่านกนี่มันหวงที่เนาะหวงที่อยู่แล้ว เป็นเจ้าที่เนาะมันต้องหวงอยู่แล้ว มันต้องแล่นเขามาคุ้งลำโพงเลยมันมาตีกันอยู่แล้วเนาะ เพราะนกกระทาเป็นนกที่ว่า ตีกันแบบเดียวกับนกขุมมันจะสามารถตีกันเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ถือว่าสิจบลงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ วิธีใส่วิธีหล่อของบ่าวอาทิตย์ก็ได้ ที่หานกกระทาแบบที่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่านกอยู่จุดใดจุดใดเฮาก็ต้องเปิดลำโพงหาแนวนี้แหละเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ของสำหรับท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกบ่าวอาทิตย์ได้เนาะ บ่าวอาทิตย์สิแก้ไขให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเค.